แบบฝึกหัด 7.6 หน้า 26 ค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ มีตารางมาให้นะคะ เป็นข้อมูลนะคะ แก๊ส และก็ความหนาแน่นของแก๊สนะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ โดยมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีความหนาแน่น 1.977 ไนโตรเจน 1.251 ออกซิเจน 1.429 ให้เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ คาร์บอนไดออกไซด์มีความหนาแน่น 1.977 เขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ 1.977 ต่อไปข้อ 2 นะคะ ไนโตรเจนมีความหนาแน่น 1.251 1.251 ต่อไปนะคะ ออกซิเจนมีความหนาแน่น 1.429 เขียนเป็น 1.429 ต่อไปข้อ 2 นะคะ เขียนในรูปทศนิยม ข้อ 1 4 ส่วน 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 นะคะ ก็จะได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เขียนเป็น 0.004 ข้อ 2 29 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ได้เป็น 0.029 ข้อ 3 ค่ะ 70 ส่วน 1,000 ตัวส่วนเป็น 1,000 ได้เป็นทศนิยม 3 ตำแหน่ง เขียนเป็น 0.070 นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ 893 ส่วน 1,000 เขียนเป็นทศนิยมได้คือ 0.893 ต่อไปข้อ 3 นะคะ เขียนทศนิยมอื่นให้เท่ากับทศนิยมที่กำหนด ข้อ 1 5.01 นักเรียนจะต้องเขียนเป็นทศนิยมที่มีค่าเท่ากับ 5.01 นะคะ เราก็จะเติม 0 ต่อท้าย 5.01 ไป 1 ตัวนะคะ ได้เป็น 5.010 ซึ่งมีค่าเท่ากันนะคะ ข้อ 2 ค่ะ 10.0 เขียนเป็น 10.00 ก็ได้นะคะ เติม 0 ต่อท้ายอีก 1 ตัวนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากัน ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 8.7 เติม 0 ต่อท้าย 1 ตัว เป็น 8.70 หรือนักเรียนอาจจะเติม 2 ตัวก็ได้นะคะ เป็น 8.700 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8.7 เช่นกันนะคะ ข้อ 4 ค่ะ 23.490 ในข้อนี้นะคะ เราอาจจะตัดเลข 0 ออกไปก็ได้นะคะ เขียนเป็น 23.49 ก็จะมีค่าเท่ากับ 23.490 ข้อ 5 ค่ะ 700.55 เขียนเป็น 700.550 เติม 0 ต่อท้าย 1 ตัวนะคะ ก็จะมีค่าเท่ากัน ข้อ 6 0.06 เขียนเป็น 0.060 นะคะ เติม 0 ต่อท้าย 1 ตัว หรือ 2 ตัว 3 ตัวก็ได้นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ